กราบสวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านด้วยครับวันนี้เราก็จะมีแบงค์นะครับที่ถูกผลิตในช่วงสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับที่จะมาให้ข้อมูลแล้วก็จะมาประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆ FC ด้วยนะครับแบงค์นี้นะครับเรียกกันว่าแบงค์50นะครับด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้นะครับเนื่องจากแบงค์นี้นะครับก็เป็นแบงค์ที่ถูกผลิตออกมานะครับเป็นระยะเวลาที่นานแล้วนะครับ ก็ทำให้นะครับ พวกมิจฉาชีพเนี่ย มักจะนำแบงค์นี้นะครับมา เพื่อทำการหลอกกับเพื่อนๆ FC นะครับในการทำใบรับประกันแบงค์นะครับเพราะว่านะครับแบงค์นี้ก็เป็นแบงค์ที่หาได้ยากแล้วในปัจจุบันนี้นะครับมันก็มีคุณค่านะครับในเรื่องของการเก็บสะสมนะครับมากพอสมควรเลยอันเป็นช่องว่างนะครับทำให้มิจฉาชีพเนี่ยเข้ามาเรียกว่า หากินณตรงนี้นะครับก็แบงค์นี้นะครับถ้าเทียบกับมูลค่าจริงๆแล้วนะครับจะเป็นแบงค์ที่ไม่ได้มีมูลค่าอะไรมากนักนะครับเพราะว่านะครับเขามีจำนวนการผลิตเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรเลยนะครับอันนี้เพื่อนๆ FC นะครับก็ต้องระวังในส่วนนี้กันด้วยนะครับก็ด้านหลังก็จะมีลักษณะที่เป็นแบบนี้เลยนะครับ อาจเป็นแบงค์50 บาทนะครับที่หาดูได้ยากแล้วนะครับในปัจจุบันนี้นะครับทำให้ นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามิจฉาชีพเนี่ยก็ต้องจ้องในส่วนนี้อยู่ก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าการทำใบรับประกันแบงค์หรือรับประกันเหรียญเนี่ยร้านที่เขามีการรับซื้อแบงค์หรือเหรียญจริงๆเนี่ยจะไม่มีการทำใบรับประกันอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าราคาเนี่ย ไม่มีนะครับสำหรับแบงค์ที่มีลักษณะแบบนี้ด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นแบงค์ปกติเลยที่มีการใช้จ่ายกันในตลาดนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบงค์ โดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้นะครับก็ เพราะว่าไม่มีตัวหนังสือนะครับอยู่ที่บริเวณทางด้านซ้ายมือนะครับแบบนี้ แบงค์นี้นะครับไม่มีราคาในตลาดนักสะสมนะครับถ้าไม่ใช่แบงค์ผลิตผิดพลาดแบงค์แปลกหรือแบงค์หายากนะครับ มันก็ไม่มีราคานั่นเองนะครับแบงค์ที่มันมีราคาก็จะเป็นแบงค์พวกเลขตองต่างๆนะแบงค์หายากต่างๆแบงค์ error แบงค์ผลิตผิดพลาดต่างๆนานานะครับที่เพื่อนๆ FC ดูแล้วมันว่าแปลกนะครับไม่ใช่ดูที่ภาพด้านหลังแล้วว่าแปลกแล้วขายได้นะครับต้องดูในส่วนของพวกตัวเลขนะครับส่วนของลายน้ำนะครับที่มันมีการขยับเขยื้อนนะครับหรือว่าการปั๊มผิดพลาดแตกต่างไปจากแบงค์เดิมเนี่ยทำให้แบงค์เนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นนะครับถ้ามีใครประกาศรับซื้อให้เพื่อนๆ FC นะครับในราคาหลักหมื่นหลักแสนขึ้นไปอันนี้ก็ต้องระวังในส่วนของมิจฉาชีพด้วยนะครับเพราะว่าแบงค์แบบนี้อย่างที่เคยแจ้งเตือนไว้แล้วนะครับว่าไม่มีราคาในตลาดนักสะสมนั่นเองนะครับเพราะว่านะครับเป็นแบงค์ที่ผลิตเยอะแล้วก็หาได้ง่ายนะครับแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยคิดว่าแบงค์นี้หายากแล้วก็ มีคุณค่ามากพอสมควรเลยจึงทำให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนั่นเอง ส่วนใครที่มีแบงค์แปลกๆต่างๆนานานะครับ ที่ดูแล้วว่ามันแปลกไปจากแบงค์ปกติก็ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ ยินดีรับซื้อให้ถ้าเป็นแบงค์ที่มีลักษณะเลขตองนะครับ หรือเลขหายากต่างๆนะครับ ติดต่อผมเข้ามาได้เลย ยินดีรับซื้อให้ทุกเมื่อนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปของเรานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ